ตั้งแต่ Intel เปิดตัว Processor Raptor Lake หรือว่า Intel Gen 13 มาเนี่ยครับ 1390K นะครับ มันเป็น Processor ที่ขึ้นชื่อว่า Overclock เนี่ยดีมากนะครับทำลายสถิติ Clock Speed ของทาง AMD ที่ถือครองมา 8 ปีไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ Intel เปิดตัว Gen 14 มา ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็คือ Intel Gen 13นั่นแหละครับ มีการเอามาอัปเกรดด้าน Clock Speed เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับนัก Overclock เนี่ยนิดหนึ่งมันก็คือเพิ่มขึ้นแล้ว ในเมื่อค่า Original ค่า Stock Frequency ของเขามันเพิ่มขึ้นก็แปลว่าการ Overclock อะไรต่างๆ ก็น่าจะได้มากขึ้นนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ 1390K ทำลายสถิติโลกไปแล้วในปีที่แล้วนะครับ ช่วงธันวาคม ตอนนี้ 1490K เข้ามาก็ทำลายสถิติโลกใหม่ไปที่ 9.1 GHz ในช่วงหลาย ๆ วันที่ผ่านมานะครับ อันนั้นก็ใช้ Liquid Helium ในการระบายความร้อนหรือว่าคุมอุณหภูมินะครับ แต่ว่าสถิติโลก 9.1 GHz เนี่ยมันเป็นสถิติด้านตัวเลขเฉยๆ ก็คือคุณทำขึ้นมาเพื่อจะให้เห็นว่ามันทำได้ ไม่สามารถใช้งานได้จริงแต่อย่างใดนะครับ ประมาณว่าด้วย clock speed ที่สูงขนาดนั้นเนี่ยคือแค่คุณจะกดเข้า CPU Z คุณก็ลุ้นเต็มที่แล้วมันจะดับหรือเปล่า จะรีเครื่องเองหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็เป็นให้คนเห็นเฉยๆนะครับว่ามันสามารถทำได้ แต่ถ้าใครสนใจว่า overclock แล้วเนี่ยใช้งานได้จริงประมาณไหน อันนี้เลยฮะ ในงานของทาง Intel Extreme Master 2023 ที่เราได้เดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีการจัดแสดงการ overclock เช่นเดียวกัน โดยทีม Australia Extreme Overclocking หรือว่าชื่อย่อว่าทีม AU และทาง Intel นะครับมาจับมือกันล่าสถิติสำหรับการเล่นเกมในงานนี้ฮะ ในช่วงสาธิตนะครับทีม AU เนี่ยจับมือกับทาง Gigabyte นะครับเขาใช้เมนบอร์ด Z790 Aorus Tachyon X นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะดันไปที่ 7.5 ถึง 8 GHz กับ CPU ตัว Core i9 1490K นะครับผู้ที่ร่วม OC ด้วยนะครับก็เป็นนาย Roger Chandler นะครับตำแหน่ง Vice President และก็ General Manager ของทาง Intel ในฝั่ง Enthusiast PC และ Workstation นะครับโดยนายคนนี้ฮะเขามาเท Liquid Nitrogen นะครับมาเติม LN2 ลงพอร์ตของตัว CPU ในการ overclock ของเขานะครับซึ่ง Liquid Nitrogen เนี่ยมันจะเป็นก๊าซในรูปแบบของเหลวที่อุณหภูมิลบ 196 องศานะครับเขามาใช้เพื่อเลี้ยงอุณหภูมิ CPU ให้มันอยู่ต่ำมากๆทำให้การ overclock เนี่ยสามารถ overclock ได้สูงนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับไอตัว processor ตัวเนี้ย Intel 1490 เนี่ยมันขึ้นชื่อว่าเป็น processor ที่ร้อนมากๆอยู่แล้วนะครับถึงขั้นต้องใช้ Liquid Nitrogen ในการ overclock เลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่แปลกหรอกครับเพียงแค่ว่าถ้า CPU มันร้อนมากมันก็ต้องใช้จำนวน Liquid Nitrogen มากนั่นเองแต่ว่าการ overclock ด้วย LN2 แบบนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ฮะการ overclock เนี่ยไม่ได้ต้องการทำลายสถิติด้าน clock speed แต่อย่างใดแต่ต้องการจะ OC เพื่อให้ลองเล่นเกม Counter Strike 2 นะครับ จะว่าไปแล้วไองาน Intel Extreme Master เนี่ยก็เป็นงานแข่งขันเกม Counter Strike 2 อยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยเอา CPU เนี่ยมา overclock โชว์ว่าจะสามารถเล่นเกมได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับเกมนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเกม speed เร็วนะครับเป็นเกมที่ต้องการการตอบสนองที่เร็วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว frame rate ต้องสูงนะครับและ frame rate ที่สูงเนี่ยก็ต้องการ CPU ที่แรงต้องการการ์ดจอที่แรงนะครับเขาจับคู่กับการ์ดจอ RTX 4090 แล้วก็ overclock CPU ตัวนี้ไปที่ 7.5 ถึง 8 GHz นะครับโดยที่ frame rate เนี่ยทำออกมาได้ถึงระดับ 1,310 เฟรมโดยเฉลี่ย คุณคิดดู ปกติเนี่ย ทั่วๆไปเราเห็น 100 เฟรมก็ลื่นแล้วใช่ไหม 1,310 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วเอาไปแสดงผลกับจอที่ไหนล่ะครับ เพราะว่าจอตอนนี้ในตลาดนะมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่รุ่นนะครับที่สามารถดันได้นะ ซึ่งดันได้ก็แค่ 540 เฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่าประมาณ 510 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ กับจอ ROG Swift Pro PG 148QP นะครับ refresh rate 540 Hz นะครับ นั่นแปลว่าถ้าจะใช้ไอ้ 1310 เฟรมได้เฉลี่ยได้ดีเนี่ย ก็จะต้องใช้จอ 1,300 เฮิร์ตซ์ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับการไม่ overclock แล้วเนี่ย พอ overclock ขึ้นมาถึงระดับนี้นะครับ ก็ frame rate เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 300 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่จะว่าไปแล้วต่อให้ไม่ overclock มันก็ได้ระดับใกล้ๆ 1,000 เฟรมก็เป็นอะไรที่โอเคเหมือนกันนะครับแบบนี้ และจุดประสงค์นี้คืออะไรนะครับ Intel เนี่ยเขาต้องการจะแสดงให้เห็นนะครับว่าในการเล่นเกมที่มันต้องการ speed สูงๆ ต้องการ frame rate สูงมากๆเนี่ยฮะมันไม่ได้ยึดอยู่แค่การ์ดจอเพียงเดียวนะครับ คนส่วนใหญ่จะคิดแค่ว่าเฮ้ยการ์ดจอต้องแรงนะครับ CPU อาจจะไม่ได้แบบต้องการที่มันดีขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้า frame rate มัน unlimited เนี่ยฮะ CPU จะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการ์ดจอด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะกับเกมที่ต้องการพลัง CPU สูงๆ อย่างเช่นไอ้ CS2 แบบนี้ครับ CPU ยิ่งแรงก็จะยิ่งสำคัญนะครับ แต่ถามต่อมาว่ามันสามารถเล่นได้ไหมแล้วมันจำเป็นไหม สามารถเล่นได้ไหมได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเขา overclock ไปเลย แล้วก็ให้คนข้างล่างเดินขึ้นมา ลองเล่นดูเลยกับไอ้เฟรม 1,000 กว่าเนี่ยสัมผัสแล้วเป็นยังไงมันลื่นไหลแค่ไหน ซึ่งส่วนตัวผมก็บอกตรงนะครับว่าผมไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่าคือเกิน 300 เฟรมผมก็แยกไม่ออกเอาจริง 240 เฟรมขึ้นไปผมก็แทบจะแยกไม่ออกแล้วนะครับ แบบนี้เขาเหมือนเป็นการขิงเฉยๆนะว่า CPU เราเนี่ยสามารถดันได้ถึง 1,000 เฟรมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันก็คงไม่มีใครเอา Liquid Nitrogen มาเทไปเล่นเกมไปอยู่แล้วไหมฮะ